อันนี้รู้ไหมเกิดอะไรขึ้น
เกิดอะไรขึ้น
ตะกี้เจ๊ขอไปทำอะไรมา ไปทำอะไรมา
ไปห้องน้ำ
รู้ไหมเกิดอะไรขึ้น
เกิดอะไร
ชีพจรสองร้อยองศา
ทำไม
ชีพจรสองร้อยองศา
ถ้าอยากรู้นับถอยหลัง
ห้าสี่สามสองหนึ่ง
งู บิวเหยียบงู งูอะไรแล้วมามันงูมันเข้าไปอ่ะ
ไหน
งูอะไร
เหยียบงูอ่ะ
ไหน
เนี่ย
ไหนล่ะ
มีงูด้วยเหรอ
โอ้
งูอะไร
นี่ไง
เฮ้ยเฮ้ยงู
งู
เหี้ยถือนี่
มาปิดประตูก่อน
ถือถือ
มาปิดประตูก่อน
ถือ
ว่าอย่าไปฆ่ามันนะ ห้ามฆ่านะ เข้าไปแล้ว
เฮ้ยเห็นได้ไง
จับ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 มาจาก
งูมีพิษ
เรียกยามมาเรียกยามมา
ไม่ไม่มันจับได้แล้วจับได้แล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวโดน
เฮียตะแคงเลย บิวมาฉี่ไงพี่บุ๊ค
ไอ้บ้าเหี้ยโดนมือ
แม่มันอยู่ตรงถุงสีฟ้า
เร็ว
ตัวใหญ่ตัว
เดี๋ยวมันเข้าคุกแมวมาเอาตะแกรงมาปิดก่อน
เดี๋ยวแป๊บนึงไอ้เหี้ยมันหยิบแล้วมันโดนมัน
เอาเดี๋ยว
บิวเหยียบเหรอ
บิวเหยียบเลยดีนะมันไม่กัดบิวอะ
มันอยู่ตรงไหนแล้วมันอยู่ตรงไหน
เมื่อกี้มันจับได้แล้วมันหลุด
ไม่คือตอนแรกอะกูเดินเข้ามาแล้วก็แบบบิวนึกว่าเชือกกูเตะบิวเลยเมื่อกี้
จริงเหรอ เมื่อคืนน้ำมันท่วมไง
ไม่เอากระมังเข้ามา
ไม่เรียกยาม
ไม่ไม่เอาไม่กวาดกวาดออกมาก่อนดิ
เฮียเอากระมังเข้ามันไว้เฮียเฮียเอากระมังเข้ามันไว้
ไม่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 
โอ้ยไปดูแล้ว
ไหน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 อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ไม่ทำไม
เฮียเอากระมังเข้ามันอย่าคีบ
ไม่อย่าฆ่าเขา
เฮียกระมังเข้ามันคีบคีบจับเข้าไปแล้ว
ไปแล้ว
ไป
ไอ้ยังไงมันจะไปไหน
โอ้ยเอากระมังเข้ามันเอากระมังเข้ามันเอากระมังเข้ามัน
ไม่เฮียจับไปแล้วเอาเอาอะไรมาใส่เลย
อย่าทำอะไรเขาอย่าทำอะไรเขาไม่ทำอะไร
ไม่เอากระมังเข้ามันเอากระมัง
ไม่ครอบไม่ครอบ
ครอบครอบ
มันมันเลื้อย
ครอบเลย
ป้อมยาม
คีบไปก่อนคีบไปก่อนครอบเลย เฮียมันเลื่อยออกมาได้ครอบ
ไม่ต้องไม่ต้องมันขึ้นไม่ได้
มาแล้วนี่ไง ให้ยามออกไป
เฮ้ยมันออกมาแล้วเฮียขี้ไปดิเฮียขี้ไป
เสียงโอ้โห
พี่
เอาไปเลยเอาไปเลยอย่าไปฆ่านะ
มีกี่ตัว
จับไปแล้วเอาเอาอะไรมาใส่เลย
อย่าทำอะไรเขาอย่าทำอะไรเขาไม่ทำอะไร
ไม่เอากำลังเข้ามันเอากำลังเข้ามัน
ไม่ครอบไม่ครอบ
ครอบครอบ
มันมันเลื้อย
ครอบเลย
มันจะมันเลื้อย
คีบไปก่อนคีบไปก่อนครอบครอบดิไอ้เฮียมันเลื่อยออกมาได้ครอบ
ไม่ต้องไม่ต้องมันขึ้นไม่ได้
มาแล้วนี่ไง ให้ยามออกไป
เฮ้ยมันออกมาแล้วเฮียขี้ไว้ดิเฮียขี้ไว้ไอ้
เสียงโอ้โห
พี่
เอาไปเลยเอาไปเลยอย่าไปฆ่านะ
มีกี่ตัว มีกี่ตัวโอ้ที่คีบ
ไม่มงคลอย่าไปฆ่าเขานะ
เอาไปปล่อยเลยพี่ พี่
ฆ่าเลย
ไปแล้วไปแล้ว
โอ้
มา มา
พี่มันโดนมือมาเลย
อย่าออกมานะ อยู่ในบ้าน เข้าใจไหม ไม่ต้องออกมานะ งูมา งู งูมา อยู่บ้านนะ
ก็ส่งให้ก็อะไรบอกยี่